วันนี้นะคะพอจะมากินมาม่าเกาหลีเผ็ดคูณ3นะคะ มินไม่ได้บังคับให้กินนะคะ เขาขอกินเองเขาชอบเผ็ดมากๆค่ะ แล้วก็เตรียมน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่เผ็ดหรอบอล ถ้าเกิดเธอเป็นอะไรไปหน้า <laughs> มามีจะโดนตำรวจจับไหม ให้ลูกกินเผ็ด เป็นไงรสชาติอร่อยไหมครับ
อืม
อร่อยใช่ไหม
ครับ
ดูสีก่อน อันนี้คือใส่ซอสหมดเลยนะคะ แบบหมดเลยอะคือพอสเป็นคนบอกว่าใส่หมดนะ ก็คือห้ามเหลือ ไหวไหมถ้าไม่ไหวก็บอกนะ ไหวไหมครับ
ไม่ครับ
เดี๋ยวแสบท้องไม่ใช่อะไรหรอก ทุกวันนี้นะบ้านเนี้ยไม่มีพริกนี่คือกินข้าวไม่ได้อะ เผ็ดไหมเจ๊ อีกคนหนึ่งก็กำลังกินอยู่ อะไร อะไรอ่ะ เอาพักก่อนไหม พักก่อน อ่ะบอกความรู้สึกหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างครับ
เผ็ดมาก
เผ็ดกว่ามาม่าดำไหม เส้นดำไหม มาม่าเส้นดำกับอันนี้ อันไหนอร่อยกว่า
แต่เส้นดำเผ็ดกว่า
อ้าวเหรอ เส้นดำก็กินมาแล้วนะคะ เส้นอันนี้จิ๊บจิ๊บ อ้าวเจ๊กินหมดแล้วเหรอคะ
ขอน้ำเพิ่ม
ต่อจากลูกชายกินนะคะ ไม่ไหว ไม่มีใครไหวเลยค่ะ มันเผ็ดคูณ3จริงๆ มันเผ็ดแบบ ดูดิวิ่งกัน <laughs> วิ่งกันสนั่น บอกแล้ว บอก เมื่อกี้มิ้นบอกอยู่นะ ถ้าเกิดว่ากินไม่หมดแล้วตีนะ สรุปดิฉันต้องมากินแทนค่ะ ข้าวเย็น อุตส่าห์ปกติเราไม่กินข้าวเย็นนะเนี่ย ดูดิ แต่รสชาติอะคืออร่อย แต่ว่าอะไรนะ แต่มันเผ็ด ดีขึ้นไหมกินนม ไม่ดีขึ้น
ปวดท้อง
นั่นไง
อิ่มปวดท้องกินน้ำ
อ๋อไม่ใช่ปวดท้องเผ็ดใช่ไหม มันมีจะได้แบบว่าเรียกปอเต็กตึง เหงื่อตักอ่ะ เนี่ย เผ็ดจริงมาม่าเกาหลีอ่ะ แต่มิ้นท์ชอบเส้นของอันนี้มากกว่า เจ๊ฝ่ายมากกว่าของเจ๊ฝ่ายอร่อย วันหลังซื้อเจ๊ฝ่ายมาให้ อร่อยมาก เข็ดเลยใช่ไหม เข็ดเลยพอดบอก
เราลองกิน10 คูณ 10แล้วน่าจะขึ้นสวรรค์
อาจจะลงนรกก็ได้นะ
ทำไมอ่ะ เห็นไหมตอนที่มันอยู่บนของเล่นแฝงหัว โอ้ยต้นจะมือ ถ้ามามีกินเยอะกว่านี้มามีอาจจะขึ้นสวรรค์
มันมีว่ามันมีน่าจะตกนรก <laughs> พอไปเอาอันนี้มาให้มันมีนะ น้ำ
น่าจะเอามาสองแก้ว แล้วมามีก็จะ
เพราะความเสียดายเงิน
ต้องมาอ่านเราได้มัวแต่ใส่น้ำแข็ง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ลูกชายสุดที่รักใส่อันนี้มาให้ด้วย น้ำแข็งมาให้ก้อนหนึ่ง โอ้โหพอดมาดูอันนี้ให้ทุกคนดูปากพอด ไม่มาดิ ดูปาก เหมือนปากแบบบาดเจ็บอะเนาะ
จับแบบนี้ก็จะบาดเจ็บเหมือนกัน
ใครเลยอยู่ข้างหลัง ตอนแรกว่าจะกินมะเฟือง
ช่วยแก้เผ็ดนะ กินเลย จริงๆเอาจริง
โอเควันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มินด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย